สวัสดีค่ะ หมอชื่อหมอพักค่ะ เป็นหมอประจำคลินิกสาขาชุมพรนะคะ หมอเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของอาจารย์แพทย์โกวิทนะคะ เอ่อหมอมาเรียนเกี่ยวกับคอร์สฟิลเลอร์ค่ะ ฉีดแล้วรู้สึกอินมากเลยฟิลเลอร์คือแบบ มันว้าวจริงๆ รู้สึกว่าเออฟิลเลอร์คือการเติมเต็มที่สุดยอดมากๆเลยอะค่ะ พอจบคอร์สแล้วหมอก็มองตัวเองแหละ ฉันมีส่วนที่แบบฟิลเลอร์น่าจะช่วยเติมเต็มได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแก้มตอบ ไม่ว่าจะเป็นคาง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นขมับที่ตอบลึกเออแล้วก็มีปากอีกที่หนึ่งที่แบบไม่ค่อยได้ดูแล เพราะตั้งแต่มีน้องด้วยมีลูกตัวเล็กๆ ก็เวลาทุกอย่างก็ทุ่มเทให้ลูกซะเต็มที่ก็เลยเอ่อรู้สึกปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปนิดนึง แต่พอทีนี้จะเริ่มทำงานเข้าสู่คลินิกความงามแล้วก็เลยแบบอยากจะสวยค่ะ เห็นท่านอาจารย์แบบ มีเคสรีวิวทำเอ่อ ปั้นแต่งน้องๆแบบสวยอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยเนรมิต ให้พักเนี่ยดูดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมารอชมกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าน้องพัก
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้วันนี้ก็ มาขอว่าอยากจะขอฉีด ก็เดี๋ยวหมอฉีด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฉีดให้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จะก็เดี๋ยวจะฉีดแบบเขาเรียกว่าฟิลเลอร์หน้าเด็ก เพราะว่าฟิลเลอร์หน้าเด็กคือใช้ฟิลเลอร์แก้ไขปัญหาบนใบหน้าหลาย ๆตำแหน่งร่วมร่วมกันประเมินแบบองค์รวมเลย
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าฟิลเลอร์หน้าเด็ก ก็เดี๋ยวมาตามดูกันแล้วกันว่า ของคุณหมอพักเนี่ย อ่าหมอจะฉีดตรงไหนให้บ้างแล้วเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการฉีดฟิลเลอร์ของหมอเนี่ยก็คือจะเป็นงาน tailor-made คือเป็นการออกแบบเฉพาะบุคคลจริงๆ ไม่ใช่ว่ามาไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเป็นใครคนไหนมาก็ใช้เทคนิคทุกอย่างเหมือนกันหมด คือเป็นการออกแบบเฉพาะบุคคลจริงๆ แล้วก็เป็นการปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยงั้นเดี๋ยวพี่จะปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยโอเคไหม
อืม ขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะประเมินให้ดูก่อนว่าหน้าของน้องเนี่ย ของอาจารย์หมอพักเนี่ย อ่าควรจะแก้ไขตรงไหนก่อน
ค่ะ
อ่าเนื่องจากเป็นคนภาคอีสานเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ
<laughs> ก็มีส่วนค่ะ
จ อ่าโอเคจมูกอ่าค่อนข้างเตี้ยไปนิดนึงน้องเป็นคนหน้าผากสูง พอหน้าผากสูงพอจมูกเตี้ยมันเลยทำให้หน้าไม่ค่อยได้สัดส่วน
อืม
ทำให้หน้าผากกับจมูกเนี่ยแยกส่วนออกจากกัน คือไม่ต่อเนื่องกันนั่นเองขาดความเป็นก็เรียกว่าความละมุนหรือความ harmony
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะใช้ฟิลเลอร์เนี่ย จัดการที่จมูกให้
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ แล้วก็เห็นไหมว่าคางเราจะสั้นๆอยู่นิดนึงเพราะเนื่องจากกรามเราใหญ่พอกรามใหญ่นับเลยทำให้ดูหน้ากลมเพราะฉะนั้นพอได้คางปุ๊บเนี่ยได้คางเอาจมูกปุ๊บเดี๋ยวหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยโครงหน้าจะเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ว้าว ค่ะ
คือเอาง่ายๆว่าเปลี่ยนขนาดไหน คือเปลี่ยนที่แบบว่ากลับบ้านไปสามีงงอะ ว่า จะสวยอะไรได้ขนาดนี้
ค่ะ
อยากรู้ไหมเป็นยังไง อยากดูไหมจะฉีดแล้วจะเป็นยังไง อ่ะแล้วเดี๋ยวพอฉีดเดี๋ยวหมอจะฉีดคางก่อนฉีดจมูกก่อนนะครับ
ตื่นเต้น
พอฉีดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะมาประเมินต่อว่าถ้าหมอคะได้คางแล้วได้จมูกแล้วเนี่ยตำแหน่งต่อไปควรจะเป็นตรงไหนโอเคไหมคะ
ค่ะอาจารย์
โอเค อ่ะเริ่มเลย แน่แน่
อ
เรียบร้อยแล้วครับ
ชอบมากเลยค่ะอาจารย์
เป็นไงบ้าง
จมูกจากที่แบบ
จมูก
<laughs> จากที่แบบแบนๆก็อืม
ซูมใกล้ๆได้นะครับเห็นไหมได้จมูกโอเคแล้วก็คางถ้าคนถ้าดูก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ฉีดนะ
ค่ะ ก่อนทำอืม
คางกับจมูกรับกันแล้วแล้วหน้าดู V shape แล้วละมุนมากขึ้นเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ไหมเป็นการเปลี่ยนโครงหน้าแล้วก็ อ่าจมูกเนี่ยคือปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยแบบรับซับเลยแล้วก็คางแบบนี้บอกเลยว่าสวยมาก
ปังๆเลยค่ะ
เออใช่ไหมโอเคนี่แหละครับนี่คือการฉีดฟิลเลอร์จมูกนะครับแล้วก็ฟิลเลอร์คาง การฉีดฟิลเลอร์คางเนี่ย ตอนที่หมอฉีดนะ ไม่ใช่ฉีดฉีดคางแล้วได้แค่คางนะครับเห็นไหมว่าแก้มเนี่ยยกขึ้นด้วยแล้วเหนียงก็หายไปด้วยลองเอามือสัมผัสที่เหนียงดู
ไม่เจอเลยค่ะ
ใช่ไหม นอกจากได้คางแล้วร่องน้ำหมากตื้นขึ้นด้วยร่องข้างคางตรงเนี้ยหายไปด้วยแก้มยกขึ้นด้วยและเหนียงก็หายไปด้วย ได้เหมือนกับยิงกระสุนนัดเดียวอ่ะได้นกสี่ห้าตัวเลย เห็นไหมครับ
ค่ะ
อ่าโอเคส่วนจมูกฉีดฟิลเลอร์จมูกยังไงไม่ใช่ได้แค่จมูกแต่เห็นไหมครับว่าปีกจมูกแคบลงด้วย เห็นไหมอ่าเราเงยหน้าขึ้นเห็นไหม เห็นไหมครับว่าปีกจมูกแคบลงชัดเจนจมูกก็เป็นสันขึ้นสวย รับกับหน้าผากแล้ว
ค่ะอาจารย์
นะคะโอเค อ่ะต่อไปนะครับถ้าให้หมอประเมินนะต่อไปสิ่งที่จะต้องทำต่อไปเพื่อให้ดูเด็กขึ้นไปอีกคือใต้ตาครับ เดี๋ยวหมอจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วก็ปาก แล้วจะดูสาวแล้วก็เซ็กซี่ขึ้น โอเคพร้อมไหมครับถ้าพร้อมพร้อมไหมอ่ะเริ่มกันเลย
พร้อมค่ะ
โอเคนะครับน้องพักเสร็จแล้วเจ็บไหมจ๊ะ
ทนได้ค่ะอาจารย์
ทนได้นะ
<laughs> เจ็บทนได้
โอเคก็ จมูกตอนแรกเราก็ฉีดจมูกคางนะครับแล้วก็พอมาครั้งที่สองเนี่ยเราจะฉีดเราฉีดใต้ตากับปากไปแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมครับใต้ตาถ้าก่อนหน้านี้ใต้ตาก็จะดำคล้ำลึกนะครับตอนนี้เต็มแล้วไอ้ที่ดำคล้ำก็จางลง แล้วก็ปากก็สวยงามมากอันนี้สาย สายแบบเขาเรียกอะไรเป็นสายเกาอะแต่ว่าสายเกาแบบค่อนข้างหนานิดนึง นะครับคอนเซปต์ของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา ที่ที่ที่พี่ฉีดให้นะน้องพักก็คืออย่างนี้ปกติใต้ตาเนี่ยการฉีดเนี่ยจะมีมีคอนเซปต์การฉีดอยู่สองอย่างสองแบบหนึ่งก็คือ เราแบ่งฟิลเลอร์ออกเป็นสองสองสองกลุ่มนะหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นโมเลกุลเล็ก โมเลกุลเล็กบางเบาความหนืดของมันเนี่ยจะหนืด จะหนืดกว่าน้ำนิดเดียวอ่ามันจะหนืดกว่าน้ำนิดเดียวแต่ข้อเสียคือมันอยู่ได้ไม่นานบางคนบอกอยู่ได้หกเดือนบางคนอยู่ได้สามเดือนบางคนบอกเดือนเดียวก็หมดแล้ว
อืมค่ะ
ที่เจ็บตัวทีนึงแล้วอยู่ได้สามเดือนหกเดือนไหวไหม
ก็ไม่อยากเจ็บบ่อยค่ะ
อ่าใช่ไหมครับ ก็เลยมันหมอก็เลยเอาฟิลเลอร์อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับที่ที่เป็นโมเลกุลใหญ่ซึ่งมันจะหนืดกว่าครับหนืดกว่าที่เป็นโมเลกุลเล็กบางเบาซึ่งนี้มันมีตั้งแต่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มากขึ้นอีกกับใหญ่ที่สุด แต่ การเอาฟิลเลอร์ที่เป็นโมเลกุลใหญ่ที่มันค่อนข้างหนืดเนี่ย ข้อดีคือมันอยู่ได้นาน
ค่ะ
จะดีกว่าไหมถ้ามันฉีดฟิลเลอร์แล้วไม่ได้อยู่ได้แค่สามเดือนหกเดือนแต่อยู่ได้หนึ่งปีปีครึ่งหรือสองปี หรือสองปีเป็นอย่างน้อยไหมดีกว่าไหมเจ็บตัวแล้วอ่ะไหนก็เจ็บตัวแล้วมันก็อยู่นานที่ไม่ต้องมาฉีดบ่อยทุกสามเดือนหกเดือนใช่ไหมครับ
ดีค่ะ
อ่าแต่ข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่เนี่ยข้อเสียมันก็คือว่า มันต้องใช้เทคนิคการฉีดที่มัน advance จริงๆมันมีเทคนิคที่ฉีดออกมาแล้วมันต้องไม่เป็นก้อนเพราะโมเลกุลใหญ่เนี่ยถ้าฉีดไม่ไม่เป็นนะฉีดไม่ถูกมันจะกลายเป็นก้อนเป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำ ปัญหาใต้ตาแทนที่จะรับการแก้ไขน้องพักคือ
อืมเพิ่มปัญหาอีกค่ะ
ก็กลายเป็นว่าหนักกว่าเดิม อ่ากลายเป็นว่าคือมาแก้ปัญหาแต่กลับกลายเจออีกปัญหาขึ้นมานะครับและการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา เวลายิ้มต้องไม่เป็นก้อนด้วยในหมอพักลองลองยิ้มสิครับเห็นไหมฮะไม่เป็นก้อนเห็นไหมเพราะฉะนั้นการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ย บริษัทเขาจะเคลมมาว่าสมมุติว่าโมเลกุลใหญ่เนี่ย ตัวหนึ่งที่อยู่ได้หนึ่งปีบางแบบก็อยู่ได้สองปีแต่ด้วยเทคนิคการฉีด ที่ที่พี่สอนให้น้องพักเนี่ย
ค่ะ
เมื่อบริษัทเคลมว่าหนึ่งปีฉีดยังไงให้มันอยู่ได้ถึงปีครึ่ง เมื่อเทคบริษัทบอกว่าฉีดได้อยู่ได้สองปีทำไงให้มันอยู่ได้สองปีครึ่งสามปีหรือนานกว่านั้น ไม่ใช่แค่ บอกสักสองปีพอสองปีหมดแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นไปอีกเรื่องฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามีอีกประเด็นหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตายังไงให้ไม่ได้แค่ใต้ตาแต่ร่องแก้มตื้นขึ้นด้วยเมื่อกี้จริงไหมที่พอฉีดแล้วฟิลเลอร์ร่องแก้มตื้นขึ้น
จริงค่ะตรงนี้มัน
โดยไม่ต้องฉีดร่องแก้มเหมือนเรายิงกระสุนนัดเดียวครับได้นกสองตัวเพราะว่าการฉีดที่เทคนิคที่ advance จริงมันสามารถประยุกต์อะไรต่างๆได้มากมายเพราะฉะนั้นเราฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแต่เราได้ร่องแก้มด้วยโดยไม่ต้องฉีดร่องแก้มไม่ต้องเปลืองฟิลเลอร์กับร่องแก้มถูกไหมครับการ concept การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาของหมอนะครับของ iNoble Clinic แล้วก็ทีมอาจารย์แพทย์ของ iNoble Clinic นะครับคือฉีดฟิลเลอร์ใต้ตายังไงให้อยู่ได้นานถึงสองปีเป็นอย่างน้อย นะครับและ เวลายิ้มก็ต้องไม่เป็นก้อนด้วยและฉีดฟิลเลอร์ใต้ตายังไงให้ไม่ได้แค่ใต้ตาแต่ได้ร่องแก้มตื้นขึ้นด้วยเนาะก็ย้อนมาดูจบนะครับใต้ตาเดี๋ยวมาดูที่ปาก ปากเนี่ยก็คือ ข้างบนเนี่ยจะมีติ่งกระจับสวยพอประมาณนะครับอันนี้เป็นสายเกาปากล่างจะค่อนข้างหนาหน่อยก็จะเหมือนกับแนวแนวสายฝอ อ่าปากเนี่ยเมื่อกี้ พี่ปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้มันดูดซับปากดูดซับเป็นยังไงปากดูดซับก็คือปากต้องอิ่มก็อิ่มไหมล่ะน้องพัก
มากค่ะ
อ่า ปากต้องอิ่มขอบปากต้องชัดมุมปากต้องยกปากต้องปิดสนิทปากล่างต้องใหญ่กว่าปากบน หนึ่งจุดห้า เท่า โบราณว่าพูดจาคนเชื่อถือพูดโน้มน้าวเก่งพูดให้เห็นภาพก็เก่ง ที่สำคัญคือมีกินมีใช้มีอิ่มไม่มีอด
ไม่ อดค่ะ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
เออปรับให้ทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคสำหรับ แฟนเพจท่านไหนนะครับที่อยู่ชุมพรหรืออ่าหลังสวนอะไรก็ตามนะครับ ต้องการฉีดฟิลเลอร์นะครับ สิ่งที่หมออยากจะฝากไว้คือคุณหมอพักครับ ไปอยู่ที่อาจารย์หมอพักเนี่ยไปอยู่ที่สาขาชุมพรรับรองว่า การฉีดฟิลเลอร์ของคุณหมอพักเนี่ยไม่ธรรมดา หมอสอนมาเองหมอรู้เลยว่าฝีมือเขาไม่ธรรมดาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ประสบการณ์ที่ อาจารย์หมอพักได้ไป พี่เชื่อว่าสามารถที่จะเอาไปดูแล คนไข้ของ iNoble Clinic แล้วจะทำให้คนไข้ปลื้มและก็ประทับใจในฝีมือการฉีดของ คุณหมอพักแน่นอน
อืมขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคไหมครับก็ขอให้น้องพักโชคดีนะ ไปอยู่สาขาชุมพรนะครับ เป็นที่รักของคนไข้สาขาชุมพร เป็นที่รักของพนักงานสาขาชุมพร เป็นที่รักของใครหลาย ๆ คนที่พบเจอเรา นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็หมอแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
น้องหมอพักนะครับ ก็ขอลาแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกและก็ iNoble Clinic ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมอพักค่ะ เอ่อหลังจากที่พักได้ฉีดฟิลเลอร์กับท่านอาจารย์แพทย์โกวิทไปนะคะ ความรู้สึกแบบดีมากเลยค่ะหน้าเด็กขึ้นเยอะเลย นะคะ ก็ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าก่อนที่จะฉีดเนี่ยคือพักก็มา train กับท่านอาจารย์โกวิทนะคะฉีดไปก็อินไปนะแบบเออทำให้แบบปั้นหน้าน้องๆขึ้นมาแล้วมันสวยอ่ะเราก็แบบ เราก็อยากจะได้หน้าแบบนั้นบ้างนะคะพอ train เสร็จก็เลยแบบ ขอท่านอาจารย์โกวิทว่าอาจารย์หมอขา รบกวน <laughs> รบกวนประเมินผิวหน้าแล้วก็ช่วยปั้นหน้าให้น้องอีกสักคนได้ไหมคะนะคะพอหลังจากที่ฉีดไปแล้ว ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะแล้วก็ได้ feel ความรู้สึกที่ ฉีดให้น้องกับความรู้สึกที่ตัวเองโดนเองเนี่ยเป็นยังไง เข้าใจคนไข้นะคะแล้วก็พอได้พออาจารย์ฉีดให้เสร็จเนี่ย ประทับใจมากเลยค่ะไม่ รู้สึกแบบคุ้มค่ามากที่โอ้โห หลังจากดูคนอื่นสวยมาแล้วเนี่ยตัวเองได้สวยบ้างประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ อยากจะ ฉีดฟิลเลอร์หรือว่าเติมเต็มใบหน้านะคะเดี๋ยว หมอพักเนี่ยจะไปประจำอยู่ที่สาขาชุมพรในเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะคะสวัสดีค่ะ